มาเลยมาเลย ไม่มีการวนใดๆทั้งสิ้น ล้มลูกเดียว ไม่ไงโอ้โหเดี๋ยวผมจะทำให้ดูถ้าไม่กล้าเปย์ เปเลย เปหมด เปลูกเดียว มาเลยมาเลยนุ่มมาเลยมาเลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile Netease กันอีกแล้วนะคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมจะขอแหวกแนวคอนเทนต์หน่อย คือผมจะมาเล่นสายเปไม้นะครับ คืออย่างที่คุณผู้ชมรู้กันว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาผมเห็นเล่นทีไรเนี่ยผมก็จะกักไว้ <laughs> ลิ้นพันกักไม้ไว้ตลอดเลยนะคุณผู้ชมก็คือแบบจะไม่เปเลยนะครับ คือกว่าจะเปก็คือแบบนานมากนะครับ กว่าจะเปบางทีมีคนอื่นมาเปตรงที่ผมกักไว้ก่อนละ คือ ใน stream เนี่ยบางคนบอกเลยว่าแบบคนดูผมมาบอกว่าพี่จะเก็บไม้ไว้ใช้แบบ map หน้าเหรอครับ หรือยังไงทำไมไม่ล้มสักทีอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็คือวนอยู่อย่างนั้นนะคือผมก็มีเหตุผลของผมนะครับที่ไม่ล้มไม้เนี่ยที่ผมไม่ล้มไม้เพราะว่าเวลาผมไปแจมกับตี้ไหน หรือว่ากดโซโล่ไปผมเห็นว่าคนส่วนมากมันเปไม้ไม่สนการวนไม้วนแมสอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเลยคิดว่าถ้าผมเปไปอีกคนนึงเนี่ยไม้มันจะไม่เหลือให้เล่นแล้วเราจะตายกันหมดนะครับ ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวผมกักให้เองแล้วกัน ส่วนคนอื่นเขาเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ก็ปล่อยเขาเปไปนะครับไม่ได้ผิดอะไรเนาะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์ตรงกันข้ามกับ ใน stream นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นสายเปไม้นะครับแล้วก็วนแมสอะไรเนี่ยไม่มีนะคุณผู้ชม combo แมสไม่มีไม่เอาไปใช้นะครับอยากลองเล่นสายเปไม้ดูบ้างไม่ได้ทำคลิปมาประชดใครหรือสายเปไม้นะคุณผู้ชมแค่จะลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วก็มาเล่นสายเปไม้อย่างเดียวมันคงจะแบบไม่มีประโยชน์คุณผู้ชมนะครับผมก็เลยจัด set perk สายเปไม้มาให้คุณผู้ชมดูกันด้วยนะครับ perk แรกก็คือ perk เจ็คปาร์คนะคุณผู้ชมเผื่อตอนเราเจ็บแล้วเราเปไม้จะได้ไม่มีใครได้ยินเสียงเราว่าอยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็ perk ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆนะครับพอเห็นว่าแบบมีคนอยู่ใกล้ๆก็จะยังพยายามแบบไม่เปไม้แล้วกันเดี๋ยวเขาจะเห็นว่าเราเปไม้แล้วแบบพิมพ์ด่าตอนจบเกมนะครับเราเข้าไปก่อนไม่มีหลักฐานทำอะไรผมไม่ได้ แต่ผมอัดคลิปอยู่เป็นหลักฐานแล้วเนี่ย <laughs> แล้ว perk ฝั่งขวานี่จะขาดไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม perk ของเคสเดนสันนะครับเห็นออร่าหน้าต่างแล้วก็ไม้นะคุณผู้ชม และ perk สุดท้ายนะครับเอาไว้ชิ่งนะกระโดดหน้าต่างหรือว่ากระโดดไม้ชิ่งแล้ว sprint นะคุณผู้ชมของเฟิงหมินนะครับก็มีประมาณนี้นะโดยรวม ก็เดี๋ยวผมเซตด่านไปด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็น Auto Haven ละกัน แล้วก็สายล้มไม้เนี่ยมันต้องมีไฟฉายติดไปด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผม มาครับผมสายเปไม้ต้องเล่นไงวะผมไม่เคยเล่นนะดิเฮ้ยเนาะไม่เคยเล่นเลยผมอะ <laughs> ล้มเลยได้ไหมยังยังยังนะปั่นไฟก่อนเนาะ โอ้เครื่องโดนคุมนะครับเดอะเพกก็วะ เออเดอะเพกมีเสียงน้ำนี่ไง โอเคผมจะได้เปย์ยังอะ <laughs> อดใจรอโอ้ยแหลกแหลกแหลกค้าง อดใจเปย์ไม่ไหวอะเนี่ย เพื่อเราไปทำอะไรตรงนั้นอะ อ๋อมติดเชื้ออืมเจอตีขยันล้างซะแล้ว <laughs> เฮ้ยสองคนนั้นปั่นไฟว่ะเอาเรื่อง เออขอบคุณนะขอบคุณมึงนั่นแหละล้มไปของคนแรกเลยไอ้นี่ เฮ้ย ผมปั่นเครื่องนี้แล้วกันนะครับ โอ้ย มาหาผมได้นะเดี๋ยวพี่ผมอยากเปย์ไม้ <laughs> อยากเปย์บ้าง พอแล้วกักไม้อะพอแล้ว combo ไม้ไม่ต้องเอา combo ไม้เข้าใจไหม combo แต้ม combo ล้มไม้ได้แต้มคูณสองอ่ะเข้าใจปะ เพื่อนวิ่งไปช่วยละ ไปเลยไปเลยไปได้ไหมล่ะ อ้าวดันวิ่งกลับมาหาผมซะงั้น เออไปช่วยมาหน่อยแล้วกันโอ้มีรูนด้วย อ้าวมันจะไปช่วยก็ไปดิ เออเออไปไปไป เฮ้ยมาได้มาได้เดี๋ยวเพกอยู่ไหนอยู่ไหน ไปเจอเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องให้ ถึงเราไปเล่นสายเปย์ไม้เราก็ยังคุมเกมอยู่เข้าใจไหมถึงอาจจะไม่รอดก็ตาม เพื่อนเราก็สายเปย์นี่ตรงนั้นหายแล้วไหมอ่ะ สายสายเปย์มาเจอกับสายเปย์เป็นไงวะ เอ้ยล่วงไปแล้ว โหไม่ถึง ถ้าถึงเมื่อกี้ก็โกงไปนะ มาเลยมาเลย ไม่มีการวนใดๆทั้งสิ้น ล้มลูกเดียว ผมบอกไปแล้วว่าล้มลูกเดียวไม่มีการวนใดๆทั้งสิ้น เข้าใจไหมไม่มีการวนใดๆทั้งสิ้นล้มลูกเดียว ล้มลูกเดียวไม่มีการวนเข้าใจไหม ล้มลูกเดียวไม่มีการวนใดๆทั้งสิ้น มาเลยมาเลย นี่ไงโอ้โห มาเลยมาเลยเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมสายวนน่ะนี่ไงโดนไป ส่องหมดไม่สนใครส่องลูกเดียวล้มลูกเดียวใครแม่งล้างอีกแล้ววะโอเค โอเคมีคนรักสะอาดด้วยอ่าโอเค หวังว่าบ่อมันจะรีแหละนะ มันคงไม่เก็บอ้วกแดงไปใช้ก่อนเนาะ เต็มที่เลยตอนนี้ยังไงผมก็ก็มาล้มอยู่แล้วไม้ <laughs> ไม่ได้กะรอดตอนนี้กะมันเลยผมอยากล้มไม้บ้างไม่ได้มีปมหรือความแค้นใดๆในใจทั้งสิ้นนะครับวันนี้อธิบายให้ตรงกันนะไม่มีไม่มีจริงๆนะคุณผู้ชมไม่มีเสียงสูงซะด้วยนะ มันกดขอบคุณบ่อยจังวะมึงล้มคนแรกเลยนะ ขอบคุณมากกดขอบคุณมาก ติดเชื้อกันหมด เดี๋ยวฆาตกรน่าจะไปเก็บอ้วกแดงดูจากทรงแล้วโอ้ยที่นี้ถือว่าปั่นไฟไหวนะเนี่ย แต่ว่ามีเพื่อนเราจะลอยแล้วดิ มาอีกมาอีกผมอยากเปย์ไหมขอบ้าง เห็นเขาเล่นกันแบบนี้หลายทีแล้วผมกดโซโล่อัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากเล่นบ้าง เออ ตาย เฮ้ยแมส combo ยังไม่ไปเลยเหรอวะเดี๋ยวผมเองไม้เนี่ย combo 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 ไม่เอา จะเอา combo แต้มล้มไม้คูณสองเข้าใจไหม ไม่เอา combo จู combo แมสไม่เอา อืม ตามมาหาผมได้โอ้โหโอ๊กแดงเต็มเลยน่าจะเก็บแล้วล่ะ มีใครไปช่วยตรงนั้นไหมนะผมไปช่วยทีนึงก็เนี่ยโอเคน่าจะมีคนล้มโดนอ้วกแดง ไอคนที่สามเหมือนเหมือนเหมือนมันจะหิวจุกผิดปกติอะเนี่ยไม่เป็นไรผมปั่นไฟก็ได้เดี๋ยวรอโอกาสผมก็ล้มไม้หมดอะตอนนี้ผมไม่ได้กะรอดอยู่แล้วตอนนี้ผมกะมาล้มไม้แค่อยากดูว่าล้มไม้แล้วเป็นยังไงเพราะปกติผมไม่ค่อยได้ล้มนะปกติเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไม้ที่ผมล้มไหมวนเป็นวันนู้นอะกว่าจะล้มอะ กักเหมือนที่คนดูผมบอกอะ ชอบแบบเก็บไม้ไว้ใช้แบบแมปหน้าอะไรพี่ทำไมไม่ใช้อ่ะเออ <laughs> เออมึงล้มอีกแล้วจะไปอยากจุกอะไรกันขนาดนั้นวะไอคนที่สามเนี่ย สงสัยอัดอั้นแบบผมแหละผมอัดอั้นไม่ได้เปย์ไม้ไงเฮ้ยเปล่าไม่มีไม่ได้อัดอั้นนะเออไอ้นั่นสงสัยอัดอั้นไม่ได้จุกอะไรมาจุกตานี้เลยหิวจุกจัดๆเลยเออลอยไปก่อนนะมึง เออ ไปเจอกันสนามบินแล้วกันนะไอ้หนู บินไปก่อนแล้ว เหลือสองเครื่องโอ้ยมันเก็บโอกแดงว่ะ เก็บโอกแดงอย่างนี้ผมก็เปย์ไม้ไม่ได้เลย มันพ่นมาก็ซวยเลย เออผมเห็นนะ เดี๋ยวต้องมีคนต้องรับเคราะห์คุณผู้ชมเดี๋ยวมีคนรับเคราะห์เพราะว่ามีคนเฮ้ยเออว่ะเห็นเพื่อนล้างเราก็ต้องล้างตามเพื่อนดิเออนอกจากล้มไม้เราก็ล้างได้เพื่อนเราล้างเราก็ล้างบ้างเออนี่ปกติผมไม่ค่อยล้างเวลาเจอเดอะเพย์ผมไม่ค่อยล้างเลยนะคุณผู้ชมนี่หายากมากที่ผมล้างน้ำนะนี่คุณผู้ชมได้เห็นละใน stream นี่ผมแทบไม่ล้างเลยนะคุณผู้ชมเรียกว่าไม่ล้างเลยดีกว่านะครับยกเว้นปั่นไฟครบห้าเครื่องเปิดประตูเสร็จแล้วถึงผมจะมาล้างเล่นนะ สนใจทำไมตอนนี้ รู้ชะตากรรมอยู่แล้วนะครับผมมาเปย์ไม้อยู่แล้วจะบอกว่าผมโยนเกมก็ไม่เชิงนะผมยังปั่นไฟอยู่เห็นไหม ไปช่วยดีไหมน่าจะไม่ทันแหละ ตรงนี้มีไม้ไหมเอามีแผ่นเดียวตรงนี้ ตรงนี้ไปแล้วป่ะ เออไปละ เอ้ยโอ้โหเหลือเครื่องเดียว เอาล่ะไปแล้วสอง ประตูอยู่อ้าวประตูไม่อยู่นี่ว่ะ โอ้โหเอ้ยโดนไล่ว่ะ เดี๋ยวผมตั้งใจปั่นไฟเอง ขอเครื่องเดียวไหวไหมเนี่ยอีกประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์เองเนี่ย ประตูไม่อยู่นี่นะถ้าประตูอยู่นี่คือสวยแล้ว ล้มไม้ไม่มีหลักฐานนะครับไม่มีใครเห็นไง <laughs> ไม้ใช้ไปเลยไม่ใช้เดี๋ยวผมจะใช้เองนะจะบอกให้ไอคนที่สองอะ ตีนี่ถือว่าปั่นไฟไวนะ เมื่อกี้ตายให้แล้วที่ผมอัดเทคแรกเนี่ยไม่มีไม่มีใครปั่นไฟเลยนอกจากผมคนเดียวนะครับ <laughs> ก็ตายกันยกตี้แล้วครับผมนะ ล้มไปเลยไม้อะตรงไหนก็เอาเลยเต็มที่ฆาตกรก็มีอกแดงว่ะลืมไป ผมคงปั่นได้เสร็จอะ มันคงไม่มาก่อนใช่ไหม ผ่านเครื่องระเบิดปะวะ โอ้แขวนตรงนี้เลย เฮ้ยหลุดว่ะเอาเรื่อง <laughs> ฉายหมด ล้มเลยกักทำไมไม้อะกักทำไม มันต้องล้มแล้วไม้อะ ล้มเลยล้มเอา โทษที <laughs> ผมผมผมเอ่อเห็นกลิ่นเหม็นก็เลยเดินมาดมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูถ้าไม่กล้าเปย์ เปย์เลยกลัวที่ไหนสตันน่ะกลัวที่ไหน combo combo ไม่เอาเปย์หมดอย่าไปสนเปย์หมดเปย์ลูกเดียวมาเลยมาเลยนู่นมาเลยมาเลย เจ็ดสิบสองโอ้ย <laughs> ได้ครึ่งวงเอง อ้าวงงอะไรเนี่ย เมื่อกี้ทำไมอุ้มไปไกลอย่างวะมันเดินเลยบ้านเล็กเหรอหรือไงมันลืม อ๋อน่าจะกลับไปแขวนใกล้ๆเครื่องที่ผมปั่นหรือเปล่ามันรู้ได้ไงว่าผมปั่นเครื่องนั้นวะ เฝ้าไหมเฝ้าไหม อันแน่เฝ้าเลย ผมมาไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวผมดิ้นตายเลยอย่าไปกลัวผมได้เปย์ไม้สมใจแล้วนะเนี่ยจริงๆขาดอีกแผ่นหนึ่งตรงคอมโบเมื่อกี้นะ รีบไปเปิดประตูซะไป เปิดอยู่ปะเนี่ยยังไม่เห็นออร่ากดเปิดประตูเลย อ่าเปิดประตูอยู่ผมจะยื้อให้ เพราะเห็นว่ามันไม่กักไม้เอ้ยไม่ใช่เพราะเห็นว่ามันไม่เปย์ไม้ อ้าวมันไปเจอเหรอเอ้าซะงั้น มันก็ต้องปล่อยตายเผื่อมันจะรอดไปถึงเจอหลุม โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณนะ ไปก่อนละไปเจอกันที่สนามบินนะ สายการบินลอยเสาแอร์ไลน์ถึงเสาจะส่ายแต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง ไปละบ๊ายบายเจอกัน แม่ได้เปย์ไม้วันนี้สนุกมากเลยนะคุณผู้ชมแม่รู้สึกโล่งใจขึ้นเยอะเลยได้เปย์ไม้เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นอย่างนี้บ้างดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกลับไปเล่นในแบบเดิมนะคุณผู้ชมกักไม้แบบเดิมนั่นแหละเออเดี๋ยวผมเปย์แล้วจะไม่เหลือใครให้แบบเล่นนะเข้าใจไหม มีแต้มเปย์ไม้คูณแปดไหมโอ้ไม่มีเหรอวะเสียดายวะแบบนี้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปวันนี้นะคุณผู้ชมก็อย่าหาทำตามกันนะคุณผู้ชมการเปย์ไม้เนี่ยมันไม่ผิดแต่ว่าอย่าเปย์ให้มันเยอะเกินนะคุณผู้ชม บางที่ที่เป็นแมส combo combo อะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้บ้างนะครับเพราะว่ามันใช้ได้นานนะถ้าล้มไปเลยแม้มันจะเสียนะครับบางที่เนาะบางที่บางทีนะคุณผู้ชม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม หืม คุณสามารถส่งผีมาให้อะไรวะ <laughs> ส่งผีมาให้ฉันได้มันมีผีขายด้วยเหรอวะคืออะไรวะใครรู้บอกด้วยนะ